มอส ทะลุช่อง cut back มาอัธเศษหลุดมาแล้วซัดเอ้าลูกนี้ปิ้นโดนตบแล้วตะคุบได้ครับโอ้โหอัมรัน ทำหวาดเสียวครับแต่สุดท้ายเซฟไม่ได้ค่อยๆขึ้นมาสูงแล้วนูเนสเล่นกับเนโต้ นูเนสกระดกมาเอกชัยหลุดมาแล้วโอ้โหซัดติดเซฟตะปบไว้ได้ครับโอ้โหลูกยิงจ่อๆเลยครับเอกชัยสำเร
ดูครับ ดีดมาให้หลุดเดี่ยวเลยครับนูเนสแล้วเอกชัยได้วอลเล่โอ้โหแต่ว่า เหมือนมันมีตัวบล็อกอยู่นะครับเกียรติศักดิ์เนี่ย ตามมาบล็อกทำให้ลูกเนี่ยมัน เนี่ยครับมันไม่แรงพอนะครับ
เล่นกับอานุวาแต่อานุวาคืนไม่ดีครับเมอร์มอสทะลุช่องมาหลุดมาครับเมราเบตเข้ามาในเขตโทษคืนหลังเข้ามาโซมินกุกซัดเรียบร้อยเลยครับเอาเลยครับ
ดูครับเนี่ยครับ ก็เสียบอลตรงนั้นเลยครับ แล้วก็เมราเบต มองครับแล้วก็ปาดมาให้
ก็บิวอัพเล่นบอลสั้นขึ้นมาจากเขตโทษตัวเองนะครับบรณพี โซมินกุกเอาจ่ายมาโอ้โหเอาแล้วติดมาเจนพบฉกได้ซัดติดเซฟซ้ำจับหนึ่งทีเข้ากลางซัดได้ประตูเลยครับตีเสมอเป็น1-1ครับคาร์ลอสเนโต
โอ้โหแตะไปโดนเจนพบฉกครับ ยิงครั้งแรกยังติดทางผู้รักษาประตูครับทางภูมิวัฒน์ แต่ว่า ยังไวนะครับปาดกลับมาให้กับเนโต้ที่รออยู่แล้วแปะเข้าไป
อานุวาซัดติดเซฟเอาบอลชนคานโอ้โหเข้าทางภูมิวัฒน์รับได้ครับ
น่าจะยังไม่ข้ามเส้นนะครับ ผู้ตัดสินให้เล่นไปเลยครับนี่ครับบอลลำเลียงมาโดยเนโต้ ออกมาที่อนุวายิงปัดแล้ว เช็ดคาโต้ออกมาที่อนุวายิงปัดแล้ว เช็ดคานแล้วตกลงพื้นเอ้าแล้วตัดมาเข้าประตูไปแล้วครับทางเชียงใหม่
เอา
ดูครับจังหวะสวนมาบอลยาวของภูมิวัฒน์ครับ อาร์เซต เล่นกับเมราเบตแล้วแทงต่อมา ยิงเรียดโอ้โห อัมรัน นี่ครับเมราเบตแทงเข้าช่องให้แล้ว กดด้วยซ้ายเรียดมา
ข้ามไปแล้วครับธีรพักษ์ไม่เปิดนูเนสตักด้วยซ้ายโด่งเข้ามาด้านในแล้วมงได้ประตูเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็น2-2ครับเอาเลยครับคาร์ลอสเนโต
คืออาจจะเข้าคู่ที่ ไม่สมน้ำสมเนื้อกันเท่าไหร่นะครับเป็น
ยังมีเกียรติศักดิ์มาช่วยต่อให้อเล็กซ์เมอร์มอสลุยไปเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยเลยโอ้เราไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับตัวสุดท้ายของปัตตานีคืออานุวากูวิงนะครับที่ห้อยอยู่
ไม่มีฉลับนะครับแต่เสาแรกเนี่ยมันมีช่องอยู่นิดนึงครับ และเลือกตรงนั้นเลยครับเมอร์มอสมงเข้าไปครับเนโต้
อยู่ เปิดโด่งมาโคกได้ลูกที่4เลยครับปัตตานี FC ครับโอ้โหคาร์ลอสเนโต้ครับมาครับทดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับต้องถอยหลังมาแล้วเกรงหม่งสวนทางเข้าไปครับ4ประตูคนเดียวครับแล้วพาปัตตานีขึ้นนำช่วงท้ายเกมครับ
โอ้โหวันนี้มันสุดๆจริงๆครับวันนี้ใครได้ไปชมที่สนามนี่
โอ้นี่ครับโอ้ดูโค้ชหานณรงค์ครับโอ้โหแฟนๆในเรนโบว์สเตเดียมตอนนี้นี่โอ้โหคึกคักกันเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
แล้วก็จบเกมไปเลยครับโอ้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับวันนี้7ประตูครับปัตตานี FC ชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด4-3
โอ้โหเป็นสุดยอดเกมที่ทุกคนจะต้องจดจำไปอีกนานครับ เกมนี้เชียงใหม่นำก่อนครับจากซอมินกุ๊กนาทีที่37นะครับ